ฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เน้นย้ำครั้งที่ 33,318 ไม่ได้ให้เปลี่ยนเลขที่บ้านนะครับท่าน หลักการคือให้ท่านออกแบบบ้านตกแต่งบ้านจัดวางบ้านสอดคล้องตามพลังความหมายเลขที่บ้าน อย่างเช่นกรณีตัวอย่างที่จะหยิบยกสำหรับคลิปนี้บ้านเลขที่ 208/8 หรือคือบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 เจ้าของซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นเหมือนที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือพูดไว้ในคลิปเลย คือหลบหลบซ่อนซ่อนไม่ได้อยู่ในสนามรบนะครับ แต่อยู่แวดวงธุรกิจสีเทาที่สำคัญเรื่องความรักไม่เคยเป็นตัวจริง ประมาณว่าเราเป็นตัวสำรองเรื่อยไป บอกเป็นแล้วมีความสุขบ้าง เจ้าตัวใช้คำว่าบ้างนะครับ คือเป็นกิ๊กเขาแล้วมีความสุขก็ไม่ซีเรียสแต่นี่ไม่มีเลย บางครั้งโดนตบโดนตีโดยซ้ำเงินเยอะจริง แต่ทุกข์ทุกข์มากถึงขนาดต้องกินยาแก้เครียดและเป็นซึมเศร้า มาครั้งนี้พอมีโอกาสชีวิตเริ่มเห็นแสง มีทิศทางดีกำลังจะหลุดวงจรสีเทา เลยต้องการให้อาจารย์เนี่ยออกแบบฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ เพื่อให้ชีวิตเจอความสุขจริงๆจังๆกับเขาบ้าง นำเรียนทำความเข้าใจสำหรับท่านที่เพิ่งผ่านมา หมายเลข 18 ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน หมายถึงความลับ ผู้ใช้ชีวิตภายในบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 ต้องตกอยู่ในวังวนของสิ่งนี้ คือมีความลับ เกิดบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องปกปิด ต้องโกหก พูดความจริงบอกเรื่องราวให้ใครฟังไม่ได้ แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านนี้ หลายคนเป็นบ้านที่2เป็นบ้านที่3คือเป็นกิ๊กเป็นเมียน้อยหรือไม่ก็ทำอาชีพพิเศษไปเลย ประเด็นอาชีพการงานที่ท่านทำนั้น อาจจะไม่ใช่รายได้หลักที่หล่อเลี้ยงชีวิต เปิดร้านขายของทำขนมขายออนไลน์ ขายของตลาดนัด โอ้โห ดูแล้วรวยอู้ฟู่ออกซุปเปอร์คาร์ซื้อบ้าน 50 ล้าน จริงๆแล้วไม่ใช่ ที่รวยน่ะไม่ได้มาจากขายของ แต่เงินมาจากธุรกิจสีเทาธุรกิจใต้ดินหรืออาชีพพิเศษ เรียกว่าทำงานบังหน้านั่นแหละครับ ผู้ชายบ้านนี้ก็มีวิถีชีวิตทำนองเดียวกัน ไม่เช่นนั้นนะ อย่างน้อยๆก็จะเจอปัญหาคดีความทำผิดก้าวพลาด ต้องหลบซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้านไปไหนไม่ได้ เก็บตัวรอคดีหมดอายุความประมาณนี้ครับ การออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยภายนอกสำหรับบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 นั้น เพื่อส่งผลให้อยู่แล้วมีโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาด ตัวบ้านต้องตั้งอยู่ในซอยลึก ไม่ก็อยู่ในพื้นที่คับแคบ เข้าออกทีต้องใช้เวลาหน่อย ประเภทที่บ้านอยู่ปากซอยเลี้ยวรถปุ๊บมองเห็นเด่นเลยอันนี้ไม่ได้ บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 ลักษณะแบบนี้ คือเป็นบ้านที่อยู่ต้นซอยหาเจอง่าย ถ้าใครได้ใช้ชีวิตอยู่อาศัยทำการค้า จะเจอเรื่องกดดัน เจอปัญหาสารพัดส่วนบ้านหลังนี้ฮวงจุ้ยภายนอกดีครับ คืออยู่ในซอยลึกและค่อนข้างคับแคบ รถสวนกันลำบาก พอก้าวเข้าบ้านก็จะเป็นการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยภายใน โดยใช้องค์ประกอบหลักทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ได้แก่ สีแสงรูปทรง และช่องว่างเส้นทางเดิน บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว เจ้าของบ้านพร้อมปรับปรุงทุกอย่างเพื่อให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน บ้านชั้นเดียว เลขที่บ้านประกอบด้วยเครื่องหมายทับ 208/8 208/8 ครึ่งหน้าบ้านอยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลขหน้าทับคือ 208 นำเรียนทุกท่านว่า หมายเลขทุกหมายเลขประกอบด้วยพลังความหมาย มีตำแหน่งมีทิศทางและรูปทรง การออกแบบหรือปรับแก้ฮวงจุ้ยตามหลักวิชานี้ ต้องอ่านความหมายและวางตำแหน่งให้ถูกต้อง หมายเลข 208 นำ2บวก0บวก8เท่ากับ 10 2 คือน้ำ 0 กับ 8 ธาตุลม ทั้งหมดก่อเกิดพลังแปรปรวนที่อยู่ภายใต้ผลลัพธ์ 10 ธาตุไฟ ตำแหน่งแรกผมแนะนำให้ทำบ่อน้ำรูปทรงอิสระ โดยต้องมีน้ำพุกลางบ่อ บ่อน้ำนี้ให้อยู่ตรงบริเวณพื้นที่ด้านขวาจากการหันเข้าภายใน และเพื่อให้เป็นไปตามความหมายของหมายเลข 208 บ่อน้ำรูปทรงอิสระ ก็คือไม่ใช่บ่อน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยม ติดตั้งน้ำพุกลางบ่อตามพลังความหมายของหมายเลข 10 ตำแหน่งฝั่งขวาจากการหันเข้าภายในบ้านตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ถือว่าเป็นตำแหน่งผู้ชายเป็นตำแหน่งธาตุไฟ บ่อน้ำและน้ำพุตรงนี้จะช่วยทำให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านเลขที่นี้ ไม่มีปัญหาอารมณ์แปรปรวน ไม่จิตป่วย ไม่ซึมเศร้า ทั้งยังส่งเสริมด้านชื่อเสียงความสำเร็จ ผู้คนและสังคมแวดล้อมยอมรับในความรู้ความสามารถ ถัดมาครับ จากการหันเข้าภายในประตูรั้วอยู่ฝั่งซ้าย และจากรั้วถึงตัวบ้านลึกประมาณ 6-7 เมตร ช่องประตูบ้านจึงต้องอยู่ฝั่งขวาจากการหันเข้าภายใน โดยให้จุดกึ่งกลางของประตูรั้วกับจุดกึ่งกลางของประตูบ้านทำมุมทะแยงกันประมาณ 30 องศา เพื่อหลบสายตาผู้คนภายนอก เพราะบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 หมายเลข 8 คือความมืดจะอยู่ล้อมรอบ ส่วนหมายเลข 1 แสงสว่างจะอยู่ภายใน เหมือนรอบบ้านถูกแวดล้อมกั้นด้วยความมืด บ้านหลังนี้คนภายนอกต้องมองไม่เห็นความเคลื่อนไหวของคนภายในบ้าน เพื่อปกป้องรักษาความลับตามความหมายของหมายเลข 18 เหตุนี้ครับ ประตูรั้วกับประตูบ้านจึงต้องทำมุมทะแยงหลบสายตาผู้คนให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าพื้นที่ด้านหน้าบ้านของบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 จำกัด ไม่สามารถทำประตูทะแยงตามองศาที่นำเรียน ผมแนะนำให้ติดตั้งฟาสาดเพื่อบดบังสายตาคนภายนอกแทน 208 เท่ากับ 10 คือความสว่าง และ 8 หมายเลขหลังทับคือความมืด โครงสร้างอาคารต้องออกแบบครึ่งหนึ่งรับแสงอีกครึ่งหนึ่งปิดกั้นแสง นั่นคือครึ่งหนึ่งให้ใช้ผนังกระจก กับอีกครึ่งหนึ่งเป็นผนังทึบ เมื่อเข้าภายใน 208 คือหน้าบ้านต้องโปร่งรับแสงตามพลังความหมายของหมายเลข 10 และด้านหลังออกแบบรับแสงน้อยกว่า ออกแบบรับแสงน้อยกว่าพื้นที่หน้าบ้านตามพลังความหมายหมายเลข 8 หมายเลขหลังทับที่ถือเป็นส่วนหลังบ้าน สีหลักที่ใช้ในการออกแบบตกแต่งจัดวางควรเป็นสีเทาสีขาวหรือสีดำ พร้อมติดตั้งไฟให้แสงสว่าง โดยเฉพาะโต๊ะอาหารห้องครัวนั้น ควรเป็นไฟ warm ไว้ เพื่อให้ภายในสว่างด้วยแสงไฟตามความหมายหมายเลขหลัก 10 คือหมายเลข 1 ที่อยู่ภายในบ้าน กับหมายเลข 8 หมายเลขหลักหน่วยที่อยู่นอกบ้าน ส่วนเครื่องเรือนต้องออกแนวโมเดิร์น ช่องว่างเส้นทางเดินภายในบ้านให้โปร่งโล่ง และแต่ละห้องต้องไม่กว้างเกินไป เพราะบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 นั้น จัดไว้ในกลุ่มบ้านพระราหู ถ้าห้องกว้างแสงสว่างต้องไม่มาก โดยเฉพาะแสงแดดแสงจากภายนอก นั่นหมายความว่าถ้าห้องกว้างหน้าต่างต้องไม่กว้าง หรือใช้ผ้าม่านหนา แล้วใช้แสงไฟทดแทน เปิดทั้งกลางวันกลางคืนครับ แต่ถ้าห้องไม่กว้างจะดีกว่า โดยให้หน้าต่างรับแสงภายนอกพอควรตามความหมายของพระราหู เพราะพระราหูคือความมืด และพระราหูคือโชคลาภ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านทำห้องมืด ห้องคับแคบกระทั่งอยู่ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากนะครับ เน้นย้ำนำเรียนฮวงจุ้ยที่ดีต้องสอดคล้องส่งเสริมความสุขกับการดำเนินชีวิต การอยู่อาศัยภายในบ้านเลขที่นี้ เมื่อจัดไว้ในกลุ่มบ้านเลขที่พระราหู บ้านนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำคนที่รับราชการ ประกอบธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระจะอยู่อาศัยรุ่งเรืองกว่า ทั้งหมดนี้ คือแนวทางออกแบบตกแต่งและจัดวางบ้านเลขที่ 208/8 หรือบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ 18 ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ถ้าท่านสนใจสามารถติดต่อใช้บริการตามไลน์ที่ปรากฏได้เลยครับท่าน ท่านผู้ชมครับ บริการดูเลขที่บ้าน บริการดูฮวงจุ้ยวันนี้พร้อมบริการ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 คือดูดวงเลขที่บ้านทางโทรศัพท์ เพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปี เวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัว หรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด พร้อมทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคาร หน้าบ้านหันไปทางทิศไหน ตะวันออกตะวันตกเหนือหรือใต้ แล้วลืมไม่ได้ก็คือเลขที่บ้านครับ ถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อโทรศัพท์ถึงท่าน เพื่อให้ได้คุยสดๆ รับข้อมูลสดๆ กับผม อาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู ผมก็จะให้คำแนะนำแนวทางวิธีการปรับแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ ให้สอดคล้องกับชะตาของท่านและครอบครัว ดีไม่ดีอย่างไรต้องปรับตรงไหนบ้าง ให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวย โดยในระหว่างที่มีการพูดคุยสนทนานั้น ก็จะมีการบันทึกเสียงเพื่อส่งกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวน และนำไปปรับแก้ไขตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ภายหลังเสร็จสิ้นการให้บริการ รูปแบบที่ 2 บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ครับ บริการนี้นอกจากใช้ข้อมูลตามที่นำเรียนไว้ในข้อหนึ่งแล้ว ท่านยังสามารถส่งแปลนบ้าน ผังบ้าน พร้อมถ่ายภาพคลิปวิดีโอ หน้าบ้าน หลังบ้าน ห้องต่างๆ ภายในบ้านมาประกอบ ระหว่างพูดคุยรับคำปรึกษา ก็จะสามารถเปิดกล้องถ่ายบ้านถ่ายสถานที่แบบเรียลไทม์บริการนี้ท่านจะได้รับข้อมูลเหมือนกับผมได้เดินทางไปยังบ้านของท่านสถานที่ทำงานของท่านเลยทีเดียว อยู่ไหนในโลกดูได้เหมือนกันฮวงจุ้ยออนไลน์ เช่นเดียวกันครับ ระหว่างที่รับบริการระหว่างที่พูดคุยนั้น จะมีการบันทึกเสียง เสร็จสิ้นการสนทนาก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านทางไลน์เพื่อทบทวนและนำข้อมูลไปปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับ และแบบสุดท้ายอันนี้ละเอียดที่สุดและชัดเจนที่สุดครับ นั่นคือการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริง ผมจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานหรือสถานที่ของท่าน เพื่อให้คำแนะนำในการปลูกสร้างบ้าน การแก้ฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานหรือสถานที่ทำการค้า หากว่าท่านสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ 0817008644 ID LINE
อาจารย์สมเจต
0817008644 ID LINE
อาจารย์สมเจต
ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ